สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NSRU Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ใน งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2559 นะครับ ซึ่งจะโดยนะครับ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับ ในงานจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ติดตามผมมาดูนะครับ
เรามีทุกแห่งหน ภูมิใจในท้องถิ่นตน ฝึกฝนพัฒนาสังคม ราชภัฏนครสวรรค์ สวรรค์นี้เอกอุดม เทิดองค์พระภูบาล วิชาการเราอบรม สีนิยมคือเขียวเรื่องเรืองรอง
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่บูธของสาขาสาธารณสุขศาสตร์นะครับ ในงานจัด อะไรบ้างครับ
อ๋อ ทางด้านซุ้มสาธารณสุขศาสตร์นะคะ เป็นการจัดงานเกี่ยวกับการให้ตรวจสุขภาพฟรีนะคะ แล้วก็เป็นการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับเมล็ดถั่วนะคะ แล้วยังมีอุปกรณ์เกี่ยวกับอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะ ให้น้องๆได้ศึกษาด้วยค่ะ มีเกมกับมีอาหารให้ชิมฟรีด้วยนะคะ
อ้าวผมพาผมเข้าไปดูข้างในหนะครับ
ได้
ผมตรงนี้เป็น กิจกรรมอะไรครับ
อ๋อ เป็นการตรวจสุขภาพฟรีนะคะ เป็นการวัดความดันของผู้ที่มาเยี่ยมชมนิทรรศการของเรานะคะ
ครับผมขอลองได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ราชลัญจกรแผ่นฟ้า ส่งข้าราชภัฏนครสวรรค์ ปณิธานการศึกษามุ่งมั่น สร้างสรรค์หมู่ปัญญาชน ให้โอกาสดีๆกับชีวิต
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่บูธของสาขาคณิตศาสตร์นะครับ มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราไปถามพี่สตาฟสาขานะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมในงานจัดเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
เรามันก็จะมีเกมหลากหลายอย่างนะครับ เริ่มตั้งแต่เกมที่เป็นเกมแข่งขันก็จะมีบิงโกกับหมากฮอต ที่ฝึกทักษะน้องๆนะครับ ให้มีกระบวนการคิดหรือไม่ก็จะเป็นเกม เกี่ยวกับ เป็นเกมไม้ฮะให้น้องๆได้มีกระบวนการคิดได้มากขึ้นเป็นขั้นเป็นตอน หรือถ้าเป็นงานแบบผู้หญิงผู้หญิงก็จะเป็นการพับกระดาษรูปทรงเลขาคณิตเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ของเราครับ
ครับผมแล้วมีของรางวัลอะไรแจกบ้างครับ
ของรางวัลของเราก็จะเป็นตุ๊กตาให้น้องนักความน่าสนใจ ขนมนิดๆหน่อยๆแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นอุปกรณ์การเรียนนะอุปกรณ์การเรียน
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ บูธของสาขาคอมพิวเตอร์นะครับ ครับผม
ครับ
ขอสัมภาษณ์นะครับในงานในบูธนี้เกี่ยวจัดอะไรบ้างครับ
อ๋อเกี่ยวกับเป็นพวกระบบคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นการทำงานโดยรวมของ 3A ครับ จะเป็นวิทย์คอมแล้วก็มัลติมีเดียแล้วก็เป็น ICT ครับ
ครับผมในงานมีอะไรพาผมชมหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ ด้านนี้ก็จะเป็นซุ้มกิจกรรมถ่ายรูปนะครับ เราก็จะถ่ายรูปแล้วก็ตัดแต่งรูปให้กับน้องๆครับ แล้วก็เอาให้น้องๆไปตามเก็บภาพได้ครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็น เครื่องปริ้น 3D ครับที่มันจะเป็นระบบใหม่ครับ ที่ว่าจะปริ้นออกมาแล้วจะเป็นรูปออกมาเลยครับ เป็นวัสดุออกมาเลยครับ
อ๋อ ครับผมครับแล้วเชิญ
ด้านหลังก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกความเป็นมาของระบบ Windows ครับว่า Windows เนี้ยมีมาอะไรบ้างครับ จนถึงปัจจุบันนะครับของระบบ Windows ครับส่วนด้านนู้นก็จะเป็นกิจกรรม เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ให้น้องๆได้เล่นกันนะครับ
ครับผม อันนี้เป็นเกมอะไรครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นเกมแนว FPS นะครับ ให้น้องๆได้ลองเข้าไปเล่นกันนะครับ เล่นด้วยกันนะครับ
ครับผมอันนี้สาขาอะไรครับ
อ๋ออันนี้สาขาชีววิทยาค่ะ
ครับผมแล้วอันนี้คืออะไรครับ
อ๋อ อันนี้พวกเราทำสบู่ถั่วสองสีค่ะ
ครับผม
สบู่ถั่วสองสี
มีสรรพคุณอะไรบ้างครับ
อ๋อ เราก็จะมีถั่วแดงนะคะ เราจะทำด้วยจากถั่วแดงและถั่วเขียวนะคะ
ครับผม
ถั่วแดงนะคะ เราแบบช่วยให้ผิวนะคะ ไม่แห้งค่ะ
ครับผม
ถั่วเขียวนะคะ เราต้านอนุมูลอิสระค่ะ ความมันในร่างกายนะคะ เราต้านได้หมดเลยค่ะ ขจัดได้อย่างดีเลยค่ะ
ครับผมแล้วอันนี้ขายหรือแจกครับ
อ๋อ อันนี้เรามีทั้งงานแจกฟรีค่ะ แล้วก็งานขายนะคะ อันนี้งานแจกฟรีนะคะ เราสาธิตให้ลองเอาไปใช้กันก่อนได้ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ ถ้าติดใจก็แบบเราก็มีงานขายค่ะ อันนี้เราแจกฟรีค่ะ
ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับอันนี้บูธของสาขาอะไรครับ
สาขาฟิสิกส์ครับ
ในบูธนี้มีจัดอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเครื่องตะบันน้ำครับ แล้วก็จะมีโฮโลแกรมนะครับ
ปณิธานการศึกษามุ่งมั่น สร้างสรรค์หมู่ปัญญาชน ให้โอกาสดีๆกับชีวิต บัณฑิตเรามีทุกแห่งหน ภูมิใจในท้อง
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นบูธของสาขาอะไรครับ
วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับผมแล้วในบูธนี้จัดอะไรบ้างครับ
ก็จะมีการแยกขยะค่ะ แล้วก็พวกประโยชน์ของถั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมพาผมเข้าไปดูหน่อยได้ไหมครับ
นี่ก็จะเป็นวิธีการแยกขยะค่ะว่า ถังขยะสีไหนเหมาะกับการแยกขยะใส่ขยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบพวกขยะอันตรายก็จะถังสีแดงอย่างเงี้ยขยะทั่วไปก็ถังสีน้ำเงินอย่างเงี้ยค่ะพวกขยะรีไซเคิลก็จะเป็นพวกสีเหลืองขยะอินทรีย์สีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับผมแล้วด้านนู้นเป็นอะไรเหรอครับ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบพวก ถั่วค่ะ แล้วก็จะมีแบบให้น้องมาระบายสีอะค่ะ ถ้า แล้วคนไหนระบายสีได้มันก็เขาก็จะติดไว้อะค่ะแล้วก็จะมีของรางวัลให้อะค่ะแล้วก็จะมีพวกต่อแบบ จิ๊กซอว์ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่บูธของสาขาเคมีนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแบงค์ครับ
ครับผมตรงนี้เป็นกิจกรรมอะไรเหรอครับ
อย่างนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมของผ้านาโนกันน้ำนะครับ ซึ่งเราจะเอาคุณสมบัติของนาโนนะครับไทเทเนียมไดออกไซด์คือตัวนี้นะครับ มันจะมีคุณสมบัติในการกันน้ำได้ครับ เราเลียนแบบมาจากธรรมชาติที่อยู่บนใบบัวคล้ายๆกันนะครับ
ครับผมแล้วกันน้ำได้อย่างไรครับ
ก็กันน้ำนะครับ เมื่อเราฉีด ไทเทเนียมไดออกไซด์นะครับ ลงไปบนผ้านะครับ แล้วเราก็ใช้เตารีดนะครับ รีดไอ้ตัวนี้รีดผ้าให้แห้งนะครับ แล้วก็เราก็มาเอาน้ำมาฉีด มันจะมีคุณสมบัติเป็นอย่างบนใบบัวครับ ที่คือน้ำจะกลิ้งบนใบบัวครับ แล้วกลายมาเป็นน้ำกลิ้งบนผ้าแทนครับ ไอสารตัวนี้ก็คือชื่อสารว่าไทเทเนียมไดออกไซด์นะครับ ก็คือสามารถกันน้ำได้แล้วก็สามารถยับยั้งเชื้อราได้ครับ สามารถยับยั้งเชื้อราได้ก็คือ เมื่อตัวนี้ครับเราไปฉีดไว้ที่เสื้อใช่ไหมครับ แล้วเราไปเล่นกิจกรรมกลางแจ้ง หรือไปออกกำลังกายนะครับ สารตัวนี้จะทำปฏิกิริยากับรังสี UV ครับทำให้เกิดการกำจัดเชื้อราเกิดขึ้น ผ้าที่เราใส่ก็จะไม่เป็นเชื้อราแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะครับ เพราะสารตัวนี้มันได้กำจัดเชื้อราออกไปแล้วครับ แล้วก็สามารถกันน้ำได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่กับสาวสวยประจำสาขาเคมีนะครับ เสื้อสวยจังเลยครับ อันนี้ทำมาจากอะไรครับ
เป็นผ้ามัดย้อมค่ะ โดยวิธีการย้อมของสาขาเคมีเองค่ะ
แล้วขั้นตอนการทำทำยังไงเหรอครับ
เดี๋ยวพาไปดู วิธีการทำผ้ามัดย้อมนะคะ อันนี้สาธิตโดยใช้ผ้าเช็ดหน้าค่ะ อยากเป็นลวดลายยังไงก็พับตามรูปทรงอะ รูปดาวนะคะ เดี๋ยวให้พี่เขาสาธิตให้ดู
ปณิธานการศึกษามุ่งมั่น สร้างสรรค์หมู่ปัญญาชน ให้โอกาสดีๆกับชีวิต บัณฑิตเรามีทุกแห่งหน ภูมิใจในท้องถิ่นตน ฝึกฝนพัฒนาสังคม
ครับผมแล้วก็คือถ้าแกะออกมาจะได้แบบที่ติดโชว์ใช่ไหมครับ
ดาวแต่ว่าจะมีสองสี
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ สาขาคหกรรมนะครับ วันนี้เราจะพามาชิมกันนะครับ ครับผมอันนี้เป็นอาหารของ ภาคไหนหรืออะไรยังไงครับ
ภาคกลางค่ะอาหารภาคกลางกับขนมภาคกลาง
ครับผมอันนี้เป็นอาหารของภาคไหนครับของภาคใต้ครับ
ภาคใต้ ภาคใต้
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นโรตีนะคะ กินคู่กับมัสมั่นไก่ค่ะ
แล้วด้านนี้นะครับ
ด้านนี้เป็นอันนี้เป็นแค่ให้ชิมค่ะ
ผมอันนี้เป็นอาหารภาคอะไรครับ
ครับผม
เป็นภาค
อันนี้จะเป็นเหมือนพวกตำเมี่ยงตักขานะครับผม จะมีวัตถุดิบหลักก็คือถั่วของลิสงเป็นส่วนประกอบนะครับผม อาจจะเป็นพวกอาหารในพวกอาหารคาว และทางนี้จะเป็นอาหารหวานนะครับผมจะ มีถั่วของถั่วลิสงประกอบก็จะมีมะขามหวานกับกะทิ เคี่ยวให้เข้ากันนะครับ จะมีรสชาติหวานเป็นขนมหวานของทางภาคอีสานครับผม ลองชิมได้นะฮะ จะออกเผ็ด
เผ็ดครับ ครับผมนะครับ เรามากินอาหารไทยเราก็ต้องนั่งพับเพียบแบบไทยๆนะครับ อันนี้เป็นอาหารของภาคไหนครับ
ภาคเหนือค่ะ
อ๋อเป็นของภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือเจ้า <laughs> อ่ะผมแล้วอันนี้คือ อะไรครับ
อันนี้จะเป็นส่วนผสมของขนมจ๊อกนะคะ ถ้าคนภาคกลางเรียกขนมเทียนค่ะ
แล้ว
แล้วอันนี้เป็นจอผักกาดนะคะ เป็นอาหารคนภาคเหนือค่ะ
แล้วทางด้านนี้ครับ
อันนี้เป็นส่วนผสมของถั่วเน่าเมอนะคะ ถั่วเน่าเมอก็จะห่อแล้วนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นที่ยังไม่ได้นึ่งนะคะ
แล้ว สองอันด้านหน้า
อันนี้นะคะจะเป็นถั่วเน่าแผ่นนะคะ อันนี้จะทำจากถั่วลิสงนะคะ แล้วฝั่งนู้นจะเป็นถั่วเน่าแผ่นเช่นกันค่ะ แต่ทำจากถั่วเหลืองค่ะ จะทำจากคนละถั่ว
พระราชลัญจกรเด่นฟ้า ส่งข้าราช เต็มปากครับ ปณิธานการศึกษามุ่งมั่น สร้างสรรค์
สวัสดีครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ครับตรงนี้ทำอะไรครับ
บูธตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของ STEM ครับ STEM ก็มาจากคำว่า Science Technology Engineering แล้วก็ Mathematics ก็คือเป็นการประยุกต์ใช้เรื่องของ ในสำหรับเป้าหมายของบูธผมก็คือการใช้เทคโนโลยีเพื่อ ประยุกต์ใช้ในเรื่องของการเรียนการสอน อย่างตัวแรกนี่เราจะใช้ Google Cardboard ในเรื่องของการ สามารถประยุกต์ใช้ในเรื่องของการเรียนคณิตศาสตร์ก็ได้ หรือว่าอย่างตัวอย่างง่ายๆที่เราใช้ก็คือ การประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแบบ Visual Tour ในนครสวรรค์อย่างนี้เป็นต้น เพื่อใช้ประชาสัมพันธ์จังหวัดเป็นต้น
มีพระสัพพัญญูคู่จิต รวมสนุกสามัคคีพี่น้อง รวมใจทุกดวงเกี่ยวข้อง
น้องๆได้อะไรจากงานนี้บ้างครับ
ได้ ความรู้ครับ แล้วก็ความสนุกในการในฐานต่างๆครับ
ครับผมในนี้ชอบฐานอะไรมากที่สุดครับ
ชอบ
ผ้ามัดย้อม
ย้อมผ้าตรงนู้นนะครับ
อ๋อของสาขาเคมีใช่ไหมครับ ครับ ครับผมขอบคุณนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์มาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนทองประสาทเวชค่ะ
อุ้ยโรงเรียนทองประสาทเวชครับผมโรงเรียนเก่าผม
จริงอ่ะ
ครับผม <laughs> ครับผมแล้วทราบข่าวงานสัปดาห์วิทย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ได้อย่างไรครับ
จากหน้าเว็บอะค่ะ แล้วก็โรงเรียนทองประสาทเวชมาทุกปีอยู่แล้ว แล้วก็เราก็ติดตามช่วงไหนใกล้วันวิทยาศาสตร์ก็จะติดตามตลอด
สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อภูริศิวศิริการุณครับ
ครับผมมาจากโรงเรียนอะไรครับ
อนุบาลนครสวรรค์ครับ
ครับผมในงานเนี้ยได้อะไรบ้างครับ
ก็ได้เห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
ครับผมแล้วได้ความรู้อะไรแบบแนวๆใหม่ๆบ้างครับ
ได้เห็นของเล่นเจ๋งๆนะ
สวัสดีครับ อันนี้มาจากโรงเรียนอะไรครับ
สาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ครับ
ครับผมในงานบรรยากาศงานได้ความรู้อะไรบ้างครับ
ก็ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ครับ
ครับผมได้ของรางวัลอะไรไหม
ได้ครับ
แล้วในงานเนี้ยชอบบูธไหนมากที่สุดครับ
ชอบบูธนี่ครับ
ของฟิสิกส์ใช่ไหมครับ ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
มึงทำอะไร
สวัสดีครับ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
อันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ช่วยเพื่อนซอมบี้ตะวัน
ก็คืออันนี้
ตะวันช่วยหน่อยดิมาช่วยอยู่ โอ้ยมันตัดมา
ผมแล้วนี่ก็คือบรรยากาศงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับ เป็นยังไงบ้างครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับงานนี้จัดที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมถึงวันที่ 19 สิงหาคมนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวชมงานกันเยอะๆครับสำหรับวันนี้ผมนายภูวดลจีจัญญาขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ